สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอยู่ในราศีพฤษภนี้ไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความร้อนแรง เพิ่มความมีพลังนะ เราจะมาพิจารณากันเลยค่ะว่าลัคนาราศีใดที่จะได้รับอิทธิพลด้านดี อิทธิพลด้านบวกจากดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นสมัยจะไม่ได้ยกมาทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ เราจะยกมาในลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลด้านดีๆ ไปเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ คุณจะได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวพระอาทิตย์อย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพกันเลยทีเดียวสำหรับการโคจรโยกย้ายครั้งนี้ เพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์จะทำการยกเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ และดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุไฟค่ะ เมื่อทำมุมตรีโกณซึ่งกันแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ทั้งสองดาวมีกำลังมากยิ่งขึ้นตัวคุณนะคะอาจจะได้เจอกับงานยากงานที่ท้าทาย แต่ว่าถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์จัดการงานเหล่านี้ได้รับมอบหมายให้ทำอะไรแล้วคุณจัดการได้นะคะ คุณสามารถที่จะ ทำสิ่งนั้นได้อย่างสำเร็จคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมากค่ะในจังหวะที่ดาวประจำตัวโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนตรงนี้จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้พัฒนางานนะคะได้มีการต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ลงทุนงานนะหรือบางคนได้เป็นนายตัวเองนะคะจากที่เป็นพนักงานประจำจากที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะอยากจะมีอาชีพเสริมอาจจะมาขายออนไลน์หรือทำอะไรที่เสริมควบคู่ไปกับงานประจำได้ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะค่อนข้างยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่มันจะมีมุมที่ดีอยู่ค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์นะนั่นก็หมายถึงคุณจะมีพลังอย่างมากในการทำงานคุณจะมีแรงมีไฟในการลุยสิ่งต่างๆช่วงนี้เริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งการเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะหนึ่งเดือนตรงนี้นะถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะในช่วงยามเช้าก็พยายามเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับแสงแดดยามเช้าของพระอาทิตย์ให้ส่องเข้ามาในบ้านส่องเข้ามาในที่อยู่อาศัยของคุณก็จะช่วยส่งเสริมพลังและกำลังดีมากยิ่งขึ้นค่ะท่านใดนะที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการคุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นการงานนะคะจะมีงานสำคัญสำคัญเข้ามาให้คุณทำผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันตัวคุณมากยิ่งขึ้นมอบโอกาสนะคะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณและอีกประการหนึ่งค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของร้านค้าต่างๆนานานะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่นะคะการค้าการขายจะเริ่มคึกคักมากขึ้นนะบางช่วงอาจจะมีซบเซาเกิดขึ้นได้ตามสภาวะเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าในช่วงหนึ่งเดือนตรงนี้เนี่ยถ้าช่วงไหนที่มันคึกคักคือบางครั้งทำงานไม่ทันส่งออเดอร์เข้ามาเยอะจนไม่ทันที่จะขายให้ลูกค้าเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ในช่วงไหนซบเซานี่ก็อาจจะต้องหาทางออกหาทางหนีที่ไล่ให้ดีด้วยสำหรับชาวสิงห์นะคะแต่ถ้ามองโดยภาพรวมการค้าการขายก็ยังไปได้แนวโน้มยังดีอยู่นั่นเองค่ะอีกประการหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวธาตุไฟทำมุมตรีโกณต่อกันและดาวพระเสาร์ที่ทำมุมตรีโกณกับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาอริหมายถึงหนี้สินอริหมายถึงความขัดแย้งการมีปากเสียงการปะทะนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์ปะทะอาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างอาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจนะคะหรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจจะไปกู้หนี้ยืมสินในช่วงนี้นะคะเพราะอริหมายถึงหนี้สินอาจมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องใช้เงินมีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปกู้ธนาคารแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ถามว่ากู้ได้ไหมกู้ได้นะกู้ผ่านนะ สำหรับชาวสิงห์นะคะก็วางแผนจัดการการเงินของตัวเองให้ดีแล้วกันค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ